สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับอยู่กับเนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับระบบอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์กันอีกแล้วนะครับยังอยู่กับเครื่องตระกูลไฮโวลต์นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับแผงไฮโวลต์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณปัจจุบันนะครับ มี FC ถามเข้ามากันเยอะนะครับว่าแผงไฮโวลต์มันดีไหมใช้งานดีไหมแตกต่างกับแผงเดิมๆยังไงนะครับก่อนอื่นอธิบายก่อนนะครับแผงไฮโวลต์คืออะไรบางคนอาจจะยังไม่รู้แผงโซลาร์เซลล์โดยทั่วไปนะครับยกตัวอย่าง500 วัตต์ละกันนะครับ5 ถึง 600 วัตต์เนี่ยแรงดันมันจะอยู่ที่45 โวลต์จนถึง50 โวลต์นิดๆนะครับก็พูดง่ายว่าประมาณ 40 ถึง 50 โวลต์แต่ทีนี้มันจะมีแผงรุ่นใหม่ที่ออกมาก็คือแผงไฮโวลต์แรงดันจะอยู่ที่ประมาณ 75 ถึง 85 โวลต์นะครับแรงดันค่อนข้างสูง 2 เท่านะครับเมื่อเทียบกับแผงปกตินะทีนี้ก็จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วมันมีแผงไฮโวลต์ออกมาทำไมใครเหมาะสมกับแผงไฮโวลต์แล้วเราจะไปใช้เพื่ออะไรนะครับแผงไฮโวลต์ข้อดีเลยก็คือว่าโวลต์มันสูงแต่แน่นอนเมื่อวัตต์เท่าเดิมนะครับโวลต์สูงกระแสก็จะต่ำทีนี้วัตต์มันก็เท่าเดิมอยู่ดีนะครับแต่ข้อดีของแผงไฮโวลต์ก็คืออย่างเช่นเราจะเอามาใช้กับเครื่องตระกูล ไฮบริดตระกูลไฮโวลต์นะครับเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเครื่องไฮบริดตระกูลไฮโวลต์โวลต์ที่แนะนำก็คือประมาณ200 ไปลายๆจนถึง300 จนถึง400 โวลต์เครื่องถึงจะทำงานได้ดีนะครับแต่ทีนี้ ถ้าเป็นแผงธรรมดาทั่วไปเราต้องอนุกรม 6-8 แผงแรงดันถึงจะถึงช่วงนี้นะครับแรงดันมันถึงจะได้ก็พูดง่ายๆต้องอนุกรม 6-8 แผงมันใช้แผงเยอะบางคนอาจจะไม่มีพื้นที่หรืออาจจะไม่มีงบประมาณซื้อแผงเยอะก็เลยนะครับมีแผงไฮโวลต์ออกมาพอแผงไฮโวลต์มันเริ่มต้นที่ 70-80 โวลต์เพราะฉะนั้นแล้วเราอนุกรมแค่ประมาณ4แผงเท่านั้นเองแรงดันก็ถึงเกณฑ์ใช้งานสำหรับเครื่องไฮบริดแล้วนะครับอันนี้คือข้อดีหลักๆเลยที่เขาออกแบบแผงไฮโวลต์มานะครับอีกอย่างก็คือระบบปั๊มน้ำด้วยปั๊มน้ำบางคนนะครับเป็นระบบโวลต์สูงนะครับการที่จะใช้แผงเยอะๆอาจจะต้นทุนเยอะใช้พื้นที่เยอะก็เลยมีแผงไฮโวลต์ออกมาแค่อนุกรม 3-4 แผงแรงดันก็ปาไป 200-300 โวลต์แล้วเพราะฉะนั้นแรงดันมันก็มาเร็วนะครับปั๊มน้ำก็สามารถต่อได้ในจำนวนที่แผงน้อยนะครับแต่ราคาเนี่ยก็อาจจะสูงกว่าแผงธรรมดาหน่อยเดียวนะครับไม่ได้ต่างกันเยอะหรือบางทีอาจจะเท่ากันด้วยซ้ำอีกหน่อยนะครับ ทีนี้ถามว่าทุกคนนะครับเห็นแผงไฮโวลต์มาแล้วมันต้องเปลี่ยนไปใช้แผงไฮโวลต์ทุกคนไหมนะครับมันดีกว่าประสิทธิภาพมันดีกว่าไหมซึ่งที่จริงนะครับเขาไม่ได้ออกแบบมาในมุมมองนั้นเขาออกแบบมาก็คืออย่างโจทย์ข้อแรกก็คือพื้นที่จำกัดต้องการใช้เครื่องไฮบริดไฮโวลต์แต่แรงดันมันไม่ถึงแผงทั่วไปก็ต้องมีแผงไฮโวลต์ออกมา4แผงอนุกรมก็ใช้ได้แล้วอันนี้จะเป็นในเรื่องของพื้นที่ที่จำกัดไม่สามารถลงแผงเยอะได้หรือไม่มีเงินซื้อแผงจำนวนมากๆแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูด้วยว่าวัตต์รวมเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับเช่น นะครับมันใช้แผงน้อยก็จริงแต่วัตต์มันก็น้อยลงด้วยถ้าเราอนุกรมไปแค่4แผงแรงดันถึงก็จริงแต่เราก็ต้องดูด้วยว่า4แผงนั้นวัตต์มันถึงค่าที่เราใช้ไหมวัตต์มันถึงเกณฑ์ที่เราใช้งานไหมเช่น500วัตต์4แผงมันก็แค่ 2,000 วัตต์ถ้าเอามาใช้กับเครื่อง 5,000 วัตต์มันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่โหลดมันก็ช่วยได้แค่ 1,000 วัตต์ 2,000 วัตต์แค่นั้นเองการที่เราจะใช้ได้ 5,000 วัตต์ 6,000 วัตต์เต็มสเปคเพราะฉะนั้นแผงมันก็ต้องเยอะอยู่ดีก็ต้องเบิ้ลแผงเข้าไปเสริมแผงเข้าไปอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับมันก็ไม่เกี่ยวแล้วว่าเราจะใช้แผงไฮโวลต์หรือว่าแผงโลโวลต์ถ้าเราอยากได้กำลังวัตต์สูงแผงมันก็ต้องเยอะอยู่ดีนะครับ ที่เป็นแผงไฮโวลต์เอามาใช้ได้เนี่ยมันใช้ได้แต่ก็ต้องดูกำลังวัตต์มันด้วยว่ามันจ่ายมาเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่าได้แล้วจะจ่ายได้เต็มกำลังเครื่องมันไม่ใช่ต้องดูวัตต์รวมด้วยมันมาแค่แรงดันแต่กระแสมันจะหาร2แรงดันคูณ2กระแสก็ต้องหาร2นะครับแรงดันเพิ่มขึ้นเท่านึงกระแสก็ต้องลดลงครึ่งนึงเหมือนกันในขณะที่เป็นกำลังวัตต์เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น เราอย่าไปมองแค่ว่าแรงดันถึงเป็นอันใช้ได้ไม่ได้ต้องดูวัตต์รวมด้วยนะครับถ้าเราต้องการจะใช้วัตต์เยอะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคนคิดจะใช้วัตต์เยอะอยู่แล้วใช้ต่อแผงแบบเต็มสเปคอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเลือกแผงไฮโวลต์ก็ได้เผลอๆเลือกแผงไฮโวลต์มาอาจจะคิดผิดตรงที่ว่าถ้าแผงโลโวลต์ธรรมดานะครับเราอนุกรมกัน8แผงเราต่อมาแค่2เส้นนะครับอนุกรมกันได้เลย8แผงต่อสายมาแค่2เส้นเข้าเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราดันเกิดไปเลือกแผงไฮโวลต์มา8แผงอย่างเงี้ยเราต่ออนุกรม8มาไม่ได้นะเราต่ออนุกรม8มาเลยไม่ได้เราจะต้องซอยย่อยแผงมาอาจจะเป็นชุดละ4กลายเป็น2ชุดสาย4เส้นเข้าไปแล้วนะครับมันจะกลายเป็นสาย4เส้นทันทีเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครมีพื้นที่จำกัดก็ถ้าหาแผงไฮโวลต์ได้ก็แนะนำแผงไฮโวลต์นะครับบ้านหลังคาเล็กนะครับติดได้ไม่เกิน4แผงอย่างเงี้ยก็เอาแผงไฮโวลต์มาใช้แต่ถ้าใครมีแผนจะติดแผงเยอะอยู่แล้วบ้านหลังคาใหญ่พื้นที่เยอะเราต้องใช้เต็มกำลังวัตต์อย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่นอะไรที่มันเป็นแผงไฮโวลต์ก็เป็นแผงธรรมดานี่แหละก็อนุกรมกันไป 6-8 แผงนะครับ 6-8 แผงประมาณนั้นนะไม่ใช่บอกว่าแผงไฮโวลต์โวลต์ถึงใช้4แผงก็พอเครื่อง 5,000 วัตต์ใช้4แผงยังไงวัตต์ก็ไม่เต็มนะครับยังไงพลังงานมามันก็ไม่เต็มกำลังวัตต์ยิ่งแผงมาน้อยนะครับ ก็ยิ่งประหยัดได้น้อยนั่นเองนะครับแผงโซลาร์เซลล์เป็นต้นกำลังไม่ว่าจะ low volt high volt ไม่ว่าจะโวลต์สูงโวลต์ต่ำมันก็เป็นต้นแหล่งพลังงานเหมือนกันเป็นแผงโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับโวลต์ต่างกันก็จริงแต่ว่าเวลาเราจะใช้เราก็ต้องดูวัตต์รวมด้วยนะครับไม่ใช่แบบ เห็นแผงรุ่นใหม่ไฮโวลต์ดีจังเลยนะครับพอเอามาก็ต้องใช้ไป 7-8 แผงอยู่ดีนะครับถ้าจะใช้ 7-8 แผงอยู่แล้วก็เล่นแผง low volt ธรรมดาก็ได้นะครับไม่ต้องไปซื้อแผงที่มันเป็นไฮโวลต์นะครับแผงไฮโวลต์เขาออกแบบมาใช้งานเฉพาะอย่างเฉพาะจุดนะครับเช่นใช้กับ Inverter ปั๊มน้ำที่เป็นระบบ high volt ใช้กับ Inverter ที่เป็นระบบ high volt และพื้นที่จำกัด หรือใช้กับบอร์ด DIY High Volt นะครับ ตัวอย่างอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ว่าจะตัวอย่างมาให้ดูอยู่นะครับ บอร์ด High Volt DIY ที่เราซื้อตาม Lazada Shopee มาเล่นกันนั่นแหละ แรงดันใช้งานมันจะอยู่ที่ประมาณ 350 380 ถึง 400 โวลต์ ถ้าเป็นแผงธรรมดาเราต้องอนุกรมจนถึงประมาณ 8 แผง 9 แผง 10 แผงก็ว่ากันไป แต่ถ้าเป็นแผง High Volt นะครับ เราอาจจะอนุกรมแค่ประมาณ 4 แผง 5 แผงก็ใช้งานได้แล้วสำหรับบอร์ด High Volt อะไรประมาณนั้น หรือนะครับมีใหม่มาอีกนะครับเป็น Air Inverter นะพูดผิดเป็น Air Solar Cell นะครับ Air Solar Cell เนี่ยเนื่องด้วย Air มันเป็นระบบ Inverter มันต้องการแรงดันไฟ DC High Volt อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถเอาแผง High Volt จุดเนี้ยไปอนุกรมเข้า Air Inverter ได้นะครับ อนุกรมอาจจะแค่4 แผง 5 แผง 6 แผงก็ต่อเข้า Air Solar Cell ได้เลย เพราะว่าแรงดันมันค่อนข้างมาสูงนั่นเองนะครับ ก็พูดง่ายๆ มันคล้ายๆกับแผง amorphous นั่นแหละ แต่คุณภาพดีกว่า เพราะว่าเป็นตระกูล mono half cell นะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพจะดีกว่า amorphous พอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับ ตารางเมตรต่อกิโลวัตต์นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ